สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับช่อง Shanamonroll กันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาแสดงละครสั้นเรื่อง ผีครึ่งตัวออกอาละวาดจะเป็นยังไงไปรับชมกันเลยนะคะ ไปกันเลย โอ้ย ว่างๆทั้งที มาหลอกคนเล่นซะหน่อยไม่ได้ออกมาหลอกคนตั้งนานละ ฮ่า <laughs> ไปไหนก็มีแต่คนกลัว ไปหลอกใครก็มีแต่คนกรี๊ดลั่นบ้านเลย บ้านนี้ยังไม่เคยโดนหลอกใช่ไหมล่ะ เคาะประตูสักหน่อย โอ้ยดึกดื่นดื่นดื่นใครมาเคาะประตูอะไรเนี่ย กี่โมงเนี่ยตี 1โอ้ยสงสัยแม่กลับมาแล้วมั้ง ไปต่างจังหวัดที่ทำงานบอกจะกลับแบบ ตอนแบบ ดึกๆแบบเช้ามืดหรือไม่ก็พรุ่งนี้ แหละประมาณ7 โมงเอ้าก็ไม่เห็นใคร อ่ะ ผีครึ่งตัว ไปไหนไปไหนไปไหน โอ้ย มาหลอกคนประจำเลยก็ไม่คิดว่าจะมีจริงเห็นแต่คนเล่า ไม่ โอ้ยนอนนอนคืนนี้คงโปงนอนก็ได้ <laughs> ลายแรกก็กลัวไปเลย ลายต่อไปจะเป็นใครนะ อ้อน้าคนนี้ เห็นเดินทั้งวันทั้งคืนเลย ดูสิ เฮ้ นี่มัน ผีนี่นะว้าวไปแล้วไปดีกว่าไปดีกว่า รีบกลับบ้านแล้ว ถ้ารู้อย่างนี้นะไม่น่าออกมาเดินเล่นกลางคืนเลย อยากออกมาเดินเล่นกลางคืนเองนะ <laughs> ลายที่สองไปแล้ว ต่อไป ลายที่สามจะเป็นใครนะ ใครจะเป็นผู้โชคดี ที่โดน ฉันหลอก อ้อ คนขายยานี่นา ทำไมไม่กลับบ้านล่ะจ๊ะ เดี๋ยวนะนี่แกล้งหรือเปล่า หรือจะลองดูดีไหมล่ะ ไปไหน ไม่หนีฉันเหรอ โอ้ยเน่ผีตัวเนี้ยเป็นอะไรนักหนา มันหลอกคนไปทั่วหมู่บ้านเลย ฉันเจอแกจนชินแล้วนะ ถ้าแกไม่ออกไปฉันจะเรียกหมอผีมาไล่แกเลยนะ คิดว่าฉันกลัวหมอผีหรือไง อ่ะได้นะฉันเรียกมาเลย เอาไหมเอาไหม ไม่เป็นไร เฮ้ย คนที่สามนะ หลอกบ่อยจนชิน แถมยังมาด่าเราอีก เป็นไรมากไหมเนี่ย มนุษย์นี่แปลกจริงๆเลย บางคนก็กลัว บางคนก็ไม่กลัวเลย ด่า ในบริษัทน่าจะมีคนอยู่นะ นี่ไง เดินผ่านไปแบบชิวๆเพราะคนยืนหลับ ฉันมาสมัครงานค่ะ โอ้ยนี่คุณผีคะคุณผี ออกไปได้แล้วค่ะ บ้านฉันเนาะไม่ใช่บ้านใคร นี่บ้านฉัน เอ้ยไม่ใช่ นี่บริษัทฉัน ฉันกำลังสัมภาษณ์พนักงานที่จะมาสมัครอยู่เนี่ย คุณจะมากวนแบบนี้ไม่ได้นะคะ ฉันไม่ได้อนุญาตด้วย ฉันจะมาหลอกแก ฉันสามารถเอาแกไปอยู่ด้วยได้เลยนะ โอ้ยคุณผีคะนี่มันยุคสมัยไหนแล้วจะเอาฉันมาอยู่ด้วยอะไรกันคะ ฉันไม่ได้อยากไปอยู่ด้วยนะ คุณจะมาบังคับฉันไม่ได้นะคะ ออกไปค่ะเชิญค่ะ โอ้ยสงสัยฉันต้องดูแล้วแหละว่าใครกลัวผีไม่กลัว คนที่กลัวผีนะฉันจะหลอกให้เลยแหละ ตำรวจไม่เอาหรอกเดี๋ยวก็มาตีฉันหัวแตก เอ้ยฉันไม่มีหัวนี่นะ ฉันมีแต่ขาเลยขาฉันหักทำไง ฮะ ผู้หญิงคนนี้ได้ข่าวว่ากลัวผีมาก เคาะกระจกก่อน ใครเคาะอ่ะ เออ นี่ดูข้างๆเราสิ อะไร โอ้ my god ไม่นะ เออหนีดีกว่า <laughs> ผู้หญิงนี่ก็ช็อกกันสลบไปเลย ผู้ชายนั่นก็วิ่งหนีไปละ ฮ่าคนพวกนี้นะ เอาเมื่อกี้ประตูเปิดเองนี่ ใครเข้ามา มันเอาแค่คนไม่ใช่เหรอ ฉันเข้ามาเอง เออไม่นะไม่นะ <laughs> กลัวจนสลบไปเลยนะสิ ตื่นมาก็คงหัวโนไปละ เฮ้ย เหนื่อยจัง มีแต่คนกลัว คนที่ไม่กลัวเราก็มีอยู่สองสามคน ที่เหลือนี่กลัวจนบางคนกลัวจนปัสสาวะแตกเลยแหละ กลัวจนฉี่แตกอะเฮ้ย ตอนเนี้ยฉันไม่อยากให้ใครเห็นหรอก เพราะตำรวจอะโห เดี๋ยวก็ตีฉันขาหัก ฉันจะมาออกอาละวาดทุกวันดีกว่า เพราะเดี๋ยวนะฉันว่างมากเลย ขอทำผมหน่อยค่ะ <laughs> เออ อย่า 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 หมู่บ้านนี้นี่มีแต่คนขวัญอ่อนนะเนี่ย บางคนกลัวจนสลบ บางคนก็ไม่กลัว แต่ที่ได้มาหลอกหมู่บ้านนี้เนี่ย ส่วนมากก็กลัวจนสลบไปหมดเลย ไม่มีใครไม่กลัวฉันเลย ฮะ มีแต่คนบอกว่าฉันมาออกอาละวาด ใช่นะสิ ฉันไม่มีอะไรทำอะ แล้วช่วงเนี้ยฉันก็เบื่อด้วย เพราะว่าฉันไม่ได้หลอกคนมานาน หลอกก็หมู่บ้านเดิมๆ เขาก็ไม่ค่อยเห็นฉันละ บางคนก็ไม่มีเส้นอะ ฮ่า โอ้ ยังมาอีกแล้ว หลงทางช่วยด้วยค่ะ คุณตำรวจ โอ้ย ตำรวจข้างในไม่เห็นหรือไงเนี่ย มายืนตรงนี้ขนาดนี้ ไปดีกว่า ไอ้ข้างในก็ยังไม่เห็นหรอก ตาถั่ว ตาถั่วขนาดเนี้ย ตำรวจคะ ฉันขอแจ้งความหน่อย โห แล้วไม่บอกกันสักคำ ไม่ดีกว่า โห ไม่บอกกันสักคำ แม้แต่คำเดียวแบบ อะไรก็ไม่บอก โอ้ย ติด คนอยู่ในหมู่บ้านนี้ก็มีน้อยน้อย เฮ้ย หลอกใครอีกดีนะ ตำรวจก็กลัวนะ เพิ่งรู้อะ ฮะ อ๋อ บ้านนี้ยังไม่นอนนี่ เฮ้ย ไม่หลับไม่นอน ก็โดนหลอกซะสิ เคาะหน้าต่างสเต็ปเดิมเลยไม่เคยเปลี่ยน โอ้ย ฉันทำงานอยู่นะเนี่ย ใครมาเคาะเนี่ย ฉันไงล่ะ ใครอะ โอ้ย ฉันไงคนตัวขาดครึ่งอะฮะ ใช่ตำนานไหมนะ หรือว่าแกล้งอะ แม่ชอบแกล้งอีกด้วย หรือจะให้ฉันเข้าบ้านไป ฮะ เป็นไงล่ะ คิดว่าแกล้งอีกไหม แม่บอกว่าถ้าเจอผีทำเป็นไม่เห็น งานนี้ทำไงวะเนี่ย แกล้งทำเป็นไม่เห็นก็เป็นไปไม่ได้แล้วล่ะ อย่ามาหลอก อย่ามาหลอกผมเลย ผมแค่ทำงานของผม ผมไม่ได้ไปลบหลู่อะไรเลย ควรรู้ไว้ซะบ้างว่าตี 1ต้องนอน ไม่งั้นโดนหลอกนะจ๊ะ ผมไปนอนดีกว่า ดีนะ ที่ฉันไม่ได้หลอกหนักกว่านี้อะ โอเค โอเค สนุกอยู่นะ ฉันยังอยู่ โอ๊ย ก็ว่าอยู่ทำไมวิ่งไวจังเลย ยายพา พาฉันออกไปจากตรงนี้ดิ จะไปไหน ไม่ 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 ฉันจะไปซื้อขนมจ้ะ เฮ้ย ยายพารอด้วย คนในหมู่บ้านนี้ก็มีอยู่แค่นี้แหละ สงสัยต้องกลับแล้วล่ะ <laughs> อยากให้ฉันไปหลอกใครอีก ก็อย่าลืมคอมเมนต์มาด้วยนะทุกคน ก็จบไปแล้วนะคะกับละครสั้นเรื่อง ผีขาดครึ่งออกอาละวาดเป็นยังไงกันบ้างคะ ถ้าไม่สนุกนะคะ ต้องขออภัยด้วยนะคะ ถ้าสนุกอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่อง Shanamonroll ด้วยนะคะ บ๊ายบาย อย่าลืมติดตามชมคลิปต่อไปด้วยนะคะ